สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่ช่องทองมีสามดาวค่ะ วันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชมมาหาคุณแม่แอเนาะค่ะเนาะ ได้ยินข่าวว่างวดก่อนคุณแม่แอ มีโชคค่ะท่านผู้ชม ควายเพิ่นออกลูก ออกลูกได้สองโตวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวแม่ตัวหนึ่ง ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าออกลูกแฝดสิมีโชค คุณแม่แอก็เลยไปจุดธูปขอ ได้เลขธูปเก้าห้าเก้า ซึ่งถูกค่ะตรงๆเลยค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็เลยสิมาติดตามคุณแม่ว่าคุณแม่แอเพิ่นได้ เลขดีเลขเด็ดหรือยัง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำเด้อค่ะเด้อ ก็ไปติดตามเบิ่งคุณแม่แอพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่
จ้า
สวัสดีครับ
เออจ้ะ
แม่เอ๋เนาะครับเนาะ
จ้า
บ่าวแอมเราทงก็มีโอกาสเดินทางมาติดตามตัวเลขครับคุณแม่เอ๋คือว่าบางหน่วยข่าวของบ่าวแอมนี่เราทงนี่ส่งข่าวไปหาอยู่
อืม
ว่า งัวแม่เอ๋นี่ออกเลขแฝด
แม่น
แต่บ่าวแอมนี่ติดภารกิจบ่ได้มา ก็เลยสิมาถามเบิ่งงวดนี่ว่าเป็นจังไดฝันดีหรือยัง อันคุณแม่ถือ นักบ่ครับว่าหั่นก็ได้อยู่แม่นบ่
หลายอยู่มันมันเลขอันเนาะซื้อก็บ่ได้ตัว
โอ้ ครับ ไปเฮ็ดจังไดเอาคุ้ยบ่
ขั้วขั้ว
ควายวันนี้มื้อน่ะเขาก็ไปผูกแขนให้เขาแม่นบ่ล่ะเพิ่นว่าสิมีโชค
คุ้ย ครับ
บ้านเขาก็แต่งขันห้าผ้าพื้นแพรว่าแต่งให้ บัดนี้ ก็จะไปจุดธูปลูกว่าไปจุดธูปเบิ่งในเด้อแม่ว่าซั่นจุดก็ไหลตัวโตมันแล้ว
อันทุอัน
มันเลขอันเนาะ
กล้วยแฝด
แม่น
กล้วยกล้วยออกลูกแฝดสองตัวตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
โอ้ผู้หนึ่งแม่หนึ่งคุณพ่อ
อืม
ซึ่งเอาไปจุดธูป จุด
แม่น
ธูปนำโชคเข้านี่บ่ครับ
แม่น
แม่น
โอ้เอาเว้าเบิ่งครับ เป็นจังไดต่อแต่งขันหาขันหยังบ่ครับ
เออแต่งขันห้า
ก็ไปผูกคอต่อแขนให้เขาที่
อืม ผูกแขนให้เขา
บ่ครับ
แต่งงาน
หึ
แต่งงานให้เขาจั่งซี้แบบว่า
โอ้แต่ อืม
ผู้เฒ่าเขาจะว่าแต่งงานให้มันแน่ว่าซั่น
เพิ่นมาขอโชคขอชัยนำเพิ่นแหน่เด้อเพิ่นมาให้โชคได้หั้นว่าซั้นก็ให้โตโตมันตัวมัน
อืม
เลขอั้นเนาะ
บ่ตัวใดเพิ่นให้งวดบ่หั่น
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
แม่น
โอ้มันก็ออก้
โอ
เก้าห้าแน่นอนบ่หั่นเนาะ
แม่น
โอ้เก้าห้าเก้า
ห้าเก้า
ลูกข้อยขี่รถเลาะเบิดบ้านออกไปหาบอกคนลูกชายนั่น
บ่
อื
แม่น
ม
ก็ผู้ถือก็ถือ
อืม
อืม
ผู้บ่ถือก็บ่ถือผู้บ่ถือเขาเลยเขาเจ้าบ่มักก็มีผู้เขาเจ้าบ่มัก
ครับ ครับ แต่คาถา ควายแฝดนี่ต้องแต่งงานให้เพิ่นบ่
เพิ่นว่าจั่งซั้นมัน
ผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังซั่น
อัน
เป็นคู่กันบ่
เพิ่นว่ามันเป็น
มันเป็นผู้หนึ่งแม่หนึ่งอะนะมันบ่
ผู้หนึ่งแม่หนึ่งจั่งซั้นนะ
มันบ่มีตัวผู้คือกัน
อืมครับครับผู้หนึ่งแม่หนึ่ง
แม่น
ครับ
ตัวผู้น่ะออกก่อน
ครับโอ้ตัวผู้ออกก่อน
อืม
ครับ
ตัวผู้ออกก่อนออกมื้อวันเสาร์ ตัวแม่มาออกวันจันทร์
โอ้ครับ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 
จะมาหาหญ้าไป
อืม เด็กเด็กฝันอีหยังอยู่บ่คุณแม่เลขงูนั่นน่ะมันออกเลขมือเหรอครับนี่
ตัวผู้ออกก็
ห่วย
ได้อาทิตย์กว่าเลยเด้
อาทิตย์กว่าๆนี่
ห่วย ก็เลขออกบางหันเนาะก็
ออกมื้อเลย
อืม
พอดี
เสาร์ก่อนออกวันเสาร์ก่อนนี่
อืม
โอ้ออกวันเสาร์หั่น
แม่น
แม่น
ผมก็ฮู้ยินอยู่ว่าน้องมันโทรไปหาผมว่ามีควายมีงัวออกลูกเด้อว่าซั่นบ่าวแอมว่าซั่น มาเบิ่งแหน่ว่าซั่น
ก็
แต่ผมก็บ่ได้มา
ตัวผู้นั่นออกวันเสาร์
อืม
ก็เลย ก็เลยใส่ชื่อเพิ่น เขาเสาธง
โอ้ซื้อเสาธงเนาะครับเนาะพ่อ
ก็โตมีอย่างนั้นก็เลย
ตัวผู้
สาวแสงจันทร์
โอ
อื้ ม
เกิดวันจันทร์
แสงจันทร์กับเสาธงเนาะครับเนาะ
ครับ
สองตัว
อืม
บ่ได้ตีเลขบ่ได้ตีเลขจาก กล้วยบ่ครับนี่ตีบ่
บ่บ่
เพิ่นจุดธูป
บ่บ่ได้ตีมี
ไปจุดธูปเห็น
จุดธูป
มีแต่
เลย
เอา
มีแต่เอาน้ำถูก
บัดนี้ ข้อยจุดธูปนี่มื้อเช้าแม่นบ่
อืม
ยามมื้อคืนลูกข้อยฝันว่า เลขหาเก่าตั้งอยู่คือเก่าเห็นมาเบิ่งธูปยังตั้งคือเก่าพุ่นว่ะ
บ่
อืม
แม่น
ว่ามันสิบ่กลับกันอีกซับหรอ
เนี่ยมันก็ยังตั้งคือเก่าอยู่เลยบ่เปื่อยบ่เพเลย
บ่
มันบ่มันบ่หลุดออกอะนะแบบว่ามัน
แม่น
ตั้งอยู่คือเก่ายามมื้อเช้ามากก็คือเก่าว่าซั่น
ถูกแดด ถูกแดดถูกฝนก็ยังตั้งอยู่คือเก่า
อืม
แม่น
มันก็บ่มีฝนดอกมันมีแต่หมอกนั่นล่ะ
เพิ่นก็ฝันเนาะฝันว่าเพิ่นสิอยากให้ไล่อยู่นั่นล่ะว่าตั้งอยู่คือเก่าเลยแม่ว่าข้อยฝันเมื่อคืนนี่ซื้อแน่เด้อแม่ซื้อแน่คุ้มซื้ออยู่ว่าซั่น
เพิ่น ตัวเก่านั่นล่ะ
แม่นเพิ่นคุ้มซื้อ
แต่โอ้ย แต่แต่เลขหกกับเลขเก้ามันสลับกันได้คุณพ่อคุณแม่
อืมอืม
ก็ลองเปลี่ยนเป็นอัน
ตัวเดียวกันเนาะ
เลขเก้ามันก็หมุนขึ้นมาเป็นเลขหกก็ได้
อืม
ก็ลองใส่หกห้าหกเก้าหกหยังไปซั่นติเก้าหกไปซั่นติ ตัวนี้บ่าวแอมเว้าซื่อๆเด้อก็แล้วแต่คุณแม่ครับ
แม่น
แม่นแม่นอยู่ดอกแม่นคือว่าน่ะ
เออ
อืม ครับ
ก็แล้วแต่ผู้สิหมุนเป็น
บัดนี้ ครับบัดบัดนี้บัดนี้คุณแม่ มักตัวไหนครับงวดนี้
มักบ่
ครับ
มักหามักสามไปซั่นแหล้ว
มักหามักหาสามตัวนั่นแหล้วเนาะคุณแม่เนาะ
จังหวะที่สิออกอายุเจ้าของมันเนาะเจ้าของเลี้ยงควาย
คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
ข่อยบ่
ครับ
หกสิบสามหกสิบ
หกสิบสาม
โอ
นี่ล่ะ
้ จบคุณแม่เป็นคนเลี้ยงควายตัวนี้
แม่น
อืม
เก็บหญ้าอยู่บ่หั้นไปเก็บหญ้าให้เพิ่นหั้นน่ะ
โอ้ไปเก็บหญ้าให้
อืม
ครับ
บ่แล้วเนาะ
ครับแต่ แต่บ้านบ้านบ้านเลขที่ บ้านเลขที่
บ้านเด็กที่หนึ่งสองศูนย์
โอ้เลขงามเลยคุณพ่อ
หนึ่งสองศูนย์
มันบ่ทันออกเลยบ้านเลขที่นี่
โอ
บ้านเลขที่ห้นึ่งสองศูนย์
เขาเจ้าซื้อบ้านเลขที่น่ะหลายช่วงบ่หั้น
อ
โอ้ก็คือบ้านเลขืที่หลายเนาะครับเนาะ
ม
แม่น
นี่นะครับบ้านเลขที่ท่านผู้ชม
อืม
เบิ่งบ้านเลขที่ท่านผู้ชม
บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ หมู่สี่เนาะครับนี่เนาะ ตำบลคำว่า
บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์
ครับตำบลคำหว่านะครับโอ้รถร้านค้าเพิ่นก็
อืม
มาซื้อของ
เก่ามันบ่
ก็สิซื้อ ออกตัวกลับก็ได้
เมื่อนั้นเมื่อไปกวดมันเอาไปซื้อเลขลาวออกหมู่ใส่เบิดทั้งบนทั้งล่าง
บ่อืม
สองหก สามห้า
อืมครับ
โอ้ยว่ะซื้อกับยายคองยายคองส่วนซื้อ
อืม
ไปซื้อไปซื้อหาเก่าเขาว่า <laughs> ซื้อเด็กเดี๋ยวมันออกเด็กลาวว่ะ
อืม มันเป็นเลขลาวเนาะครับมันบ่ได้เป็นเลขไทย
บัดนี้ อืมมันไปออกหมู่ใส่ กับอายุเพิ่นติลูกสายนะ
อายุลูกชายเท่าไหร่ครับนี่
สามสิบห้า
โอ้สามสิบห้าปีเนาะใส่ลูกชายมานี่นะ
ลูกสายอยู่น่ะ
บ่โอ้บ่แม่นบ่นางไปหั่นน่ะ
อืม เคย
โอ้ลูกเขยนั่นน่ะเนาะ
อ่า
ลูกเขยลูกเขยลูกชายสามสิบห้าปี อันที่ฝันเห็นว่าถูกตัวเก่านั่นเป็นลูกชายบ่ครับ
แมน
โอ้ เป็นเลขหยังก่อนครับคุณแม่
ลูกไส้ฝัน
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้าโอ้ยเลขงามเด้อครับท่านผู้ชมเด้อ
เก้าห้าเก้า
งาม
เก้าเก้าห้าเก้าเก้าห้าเก้าครับ
งามมันจังได้แล้วเด็กมีแต่อ่านอ่าน
อืม
มันสื่อ ไปบอก ผู้ใดก็ซื้อแต่สามบาทสามบาทแต่เจ็ดดอยว่าผู้ผู้ลางคนก็บ่ได้ซื้อนะ
อืมอืมครับครับ
อืม
ว่ามันอ่านผู้ลางคนประมาณสักห้าบาทเพราะว่า ผู้พากันซื้อเอา
อืม
โอ้ครับ มีแต่ตัวอ่านเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
ก็เหลืออายุคุณแม่กับบ้านเลขที่เนาะ
อืม คุณคุณอายุคุณแม่เท่าไหร่ก่อนนะครับ
หกสิบสาม
หกสิบสามปีเด้อครับเด้อท่านผู้ชม คุณแม่เพิ่นอายุหกสิบสามปี
อายุหกสิบสาม
เพิ่นก็ว่าเพิ่นมักเลขห้ากับเลขสาม เพิ่นก็ว่าสิซื้อห้าสามนี่แหละครับท่านผู้ชม บ้านเลขที่ก็หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสองศูนย์
โอ้หนึ่งสองศูนย์บ่โอ้ปากลวง <laughs> ว่ามันสิตัวนี้ซะบ่ล่ะคุณแม่
เออ จังหวะติ
หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองศูนย์หมู่สี่เนาะครับเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์หมู่สี่นะครับเด้อ ครับเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงกะสิ แคปใส่ใน โพสต์ นะครับผม
คุณแม่มีโชคเกี่ยวกับควายงวดก่อนเนาะ
กล้วยแฝดครับ
ควายแฝด
ถือเต็มเต็มๆครับท่านผู้ชม คุณพ่อสิไปไสนอครับ
สิมาหน้าบ่สิหาป่วยบ่สิ
โอ้ไปหากล้วยเนาะครับเนาะอ่ะคุณพ่อมีเลขบ่ครับมักตัวใดให้ เอฟ ซี เพิ่นนะ
ใจว่ามาก
อืม
สิบเก้า
สิบเก้า
แม่น
โอ้ยหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ หนึ่งเก้าแล้วคุณพ่อเพิ่นมัก
ว่าสิซื้อสิบเก้าอยู่
อืม มาสิซื้อสิบเก้าครับท่านท่านผู้ชม เพิ่นมักเนาะครับเนาะ
หนึ่งเก้า
ก็ลองเบิ่งครับบ่ถ้ามีโชคมีลาภครับผม คุณพ่อ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมคุณแม่ ครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดี
อ่าโซก
สวัสดีค่ะคุณ
ครับผม
โซกโซ
แม่สวัสดี
ครับ
ก
ค่ะ
โชคใหญ่โชคใหญ่ครับ
อืมโซก ใหญ่
ที่ให้โอ
เดี๋ยวทองมีสามดาวกับสิรุปตัวเลขให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่แอเด้อค่ะเด้อ ห้าสาม ห้าสาม ห้าสามนี่เลขคุณแม่แอเพิ่นมัก เก้าห้า นี่เลขถูกเด้อค่ะท่านผู้ชม ก็กลับเอาน้ำแน่หกห้า เลขถูกมันยังตั้งอยู่คุณแม่ว่าบ่ ล่มบ่ยั้งว่าซั่น เก้าห้าซื้อกลับกับหกห้าเด้อค่ะ หกสามนี่เลขอายุของคุณแม่แอ เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย หกสามนี่อายุเพิ่นค่ะท่านผู้ชม เลี้ยงควายฝาแฝดได้ลูกแฝด หนึ่งสองศูนย์หมู่สี่นี่บ้านเลขที่ของคุณแม่เด้อค่ะ หนึ่งสองศูนย์หมู่สี่ เลขหนึ่งเก้านี่เลขของคุณพ่อเพิ่นมักค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักหนึ่งเก้า ก็กลับหน้ากลับหลังเลขลองเบิ่งเด้อค่ะ ก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเด้อค่ะเด้อ เฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ ห้าสามเก้าห้า หกห้าหกสาม หนึ่งสองศูนย์หมู่สี่ หนึ่งเก้า